Warapornในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเลยจ้ะ ว่าค่ะพี่น้องขามื้อนี้อากาศดีดี วราพรจะพาทุกคนไป เก็บ กระเทียมป่าค่ะทุกคน ทางไปค่ะ แดดเปรี้ยงๆเลย ไปกันค่ะทุกคน บรรยากาศป่ากระเทียมค่ะทุกคนนี่ค่ะ เห็นบ่พี่น้องค่ะ แม่นหมดเลยจ้ะ ทุกคน ไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พาเพื่อนๆมาถึงป่ากระเทียมแล้วค่ะทุกคนค่ะก็ จะอยู่ในป่านี้แหละทุกคนนี่ค่ะ ในป่ากระเทียมก็จะมีต้น เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเนาะ อะค่ะ อยู่ในป่ากระเทียมเฮาย่างผ่านไปเก็บกระเทียม ก็จะมีต้นโคเซยค่ะทุกคน โคเซยนี่ค่ะกำลังจะเป็นดอกนี่ค่ะ อันนี้กินได้ มักย่อมเปรี้ยวค่ะพี่น้อง นี่ ค่ะ เดี๋ยววราพรจะพาย่างไป หนวลมันอยู่มุมนั่น เดี๋ยวเข้าไป ก็จะบ่อยู่ไกลทางรถนะทุกคนค่ะ รถแล่นผ่านไปหัน ก็จะมีอยู่บริเวณนี้แหละเต็มเลยนี่เห็นไหมคะทุกคน เขียวตืออยู่แมนเบิดละค่ะพี่น้องค่ะ มันก็จะอยู่เป็นยอมเป็นยอมเนาะ <coughs> มันขึ้นงามแล้วค่ะ นี่เห็นไหม เขียวขจีเต็มไปหมดเลย นี่ค่ะ เห็นบ่พี่น้องค่ะ ก็จะบ่ค่อยเป็นกอปันใดเพราะว่า เริ่มห่างแล้วค่ะโอ้ ให้เพื่อนๆดู โอ้ เป็นดอกแล้วค่ะทุกคน นี่ดอกกระเทียมเป็นดอกแล้วค่ะ ดอกใหญ่ ติมิเตแมะแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ เป็นดอกแล้วค่ะทุกคน ดอกใหญ่ติมิตะแมะแล้ว อันนี้เก็บได้เลยดอกนี้ถอดได้เลยนี่ ดอกกระเทียมป่า จะถอดเอาทั้งดอกทั้งใบก็ได้ ถ้าเขาบ่ตัด อะไรกิ้มเอาก็ดึงมันเลย เดี๋ยวดึงกันแป๊บนึง นี่ค่ะอย่างนี้ มีค่ะมี นี่ เยอะแยะเลย เต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บกันค่ะ เขียวขจี เต็มไปหมดเลย นี่ค่ะ ทุกคนเห็นว่าจะ มีแต่กระเทียมป่า อากาศก็ดีด้วย ค่ะ ทุกคนขาก่อนจะลงมือเก็บ เรามาทำความรู้จักกันก่อนเนาะ เพื่อ พี่น้องบางคนยังบ่รู้จัก อันนี้ก็เป็นกระเทียมป่า จะเป็นใบเขียวๆนะ วราพรจะถอด ออกให้ดู นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ ลักษณะกระเทียมป่าต้นก็จะเป็นขาว ข้างใต้ต้นก็จะมีหัวเหมือนหัวกระเทียม ค่ะทุกคน แล้วมันก็จะมีดอกนะ ลักษณะก็จะเป็นใบเรียวๆยาวๆ ถ้าคนไหนบ่รู้จักก็ เอา ก็เด็ดเอา ใบมันอะมา แล้วก็ขยี้ขยี้หรือไม่ก็จับมาดมเลย เอาไปดมเบิง ให้ขยี้ขยี้แล้วไปให้ดมดู แล้วมันก็จะมีกลิ่นกระเทียมนะทุกคน มันจะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นกระเทียมบ้านเรานั่นแหละ ก็แสดงว่าเป็นกระเทียมป่า ห้ามเก็บผิดนะทุกคน ให้ดูลักษณะใบ เพราะว่า จะมี ใบไม้ ดอกไม้อีกลักษณะหนึ่งก็จะมีใบคล้ายกัน แต่ เราขยี้ที่ใบมัน มันก็จะไม่มีกลิ่นเหมือนกระเทียม อันนั้นไม่ใช่ ถ้ามันมีกลิ่นเหมือนกระเทียมก็แสดงว่าใช่ กระเทียมป่าส่วนใหญ่มันก็จะขึ้นในป่าคือกันค่ะทุกคน ขึ้นในป่ามันก็จะขึ้นเป็นกลุ่ม เป็นต้น เป็นกอ ก็คือ <coughs> ขึ้นเป็นป่าทึบไปอย่างนี้แหละ นี่ ไปอย่างเงี้ย เขียวไปตรง เขียวไปหมดค่ะทุกคน ที่บริเวณมันขึ้น เฮาก็เคยเก็บ <coughs> เวลาพรมามื้อนี้ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ช้าไปนะ ก็กำลังพอดีแหละ เราก็มาเก็บเอาแบบ เอาตรงนี้มัน เอาใบอ่อนๆอย่างนี้ เฮาก็แบบเอาหมดเนี่ยไปคั้นส้มได้เลย หรือจะไปผัดไปแกงไปทอดใส่ไข่ ไปใส่อ่อม ได้ค่ะ เฮ็ดกินได้หลายเมนูค่ะทุกคน นี่ค่ะ ลักษณะเนาะ แล้วก็ ใส่แกงอ่อม คือเฮ็ดได้หลายเมนู ไปทำเป็นผักกุ้ยช่ายอะไรก็ได้ค่ะทุกคน ตามความชอบค่ะ ก็ ส่วนตัวแล้ววราพร บ่ค่อยมีเวลาก็จะเอาแค่ไปทอดใส่ไข่ หรือไปใส่อ่อมค่ะ นี่ ส่วนดอกมันก็ เฮาก็เอาไปดองได้ค่ะ ดอกไปดอง หรือใบก้านอย่างนี้เราก็ไปทำเป็นส้มผักกระเทียมได้ค่ะทุกคน เป็นส้มผักกระเทียมก็อร่อยค่ะ อยู่ที่ความชอบเนาะ มันก็เหมือนกระเทียมบ้านเราค่ะ เดี๋ยวมาเก็บกันค่ะ นี่ก็เก็บอย่างนี้เลยเนาะ บ่ได้เข้าป่า ก็คือบ่ค่อยมีเวลา ก็เลยบ่ค่อยได้มาเก็บ มันก็เลยแก่ เริ่มใหญ่ ใบใหญ่แล้วค่ะ เราก็เอาใบมันไปหั่นเป็นขนมกุ้ยช่ายก็ได้ เต็มไปหมดจนว่าบ่รู้ว่าจะเก็บเอาตรงไหนค่ะทุกคน Warapornก็จะเก็บเฉพาะพอไปทำกินค่ะ นี่ก็ อุ้ย ใหญ่ๆ งามๆ อวบๆ ค่ะทุกคน ถ้าช่วงไม่เก็บตอนช่วงมันอ่อนๆ อยู่เนี่ยก็ดีค่ะ อันนี้เอาไปคั้นส้มได้เลยนะทุกคน นี่ค่ะ เก็บเขาก็จิ้มมาเลย หรือจะใช้กรรไกรตัดเอาก็ได้ เขาก็เอาหัวมันไว้ตะล่าง เอาหัวมันทิ้งไว้ มันจะได้ขึ้นมาใหม่ทีหน้าเนาะ เขาเก็บไปกินนิดๆ หน่อยๆ ก็บ่จำเป็นต้องเก็บหลาย เพราะว่า ไปค่ะ เห็นบ่คะทุกคน มาค่ะพี่น้องค่ะ มาเก็บ มา ก็จะเก็บตรงนี้เนาะ มาฟังเสียงธรรมชาติด้วย เสียงนกงามค่ะ อยู่ข้างตอไม้ <laughs> นี่มันงาม อันท่อนไม้ทับมันตัวนี้บ่ได้ เขาตัดไม้ไว้แล้วมันเลยทับมัน เพราะว่าปกติบริเวณนี้มันจะเยอะ ทุกคนค่ะ เก็บค่ะ เก็บทุกคน เก็บเอาใบมันเลย เอาไป ออมค่ะทุกคน เอาใบมันไปออมพี่น้อง ถ้าจะมาช่วงที่มันขึ้นใหม่ๆ วราพรก็คือ อากาศมันหนาว วราพรเลยบ่มาค่ะ งามค่ะ ดอกก็ขึ้นงามแล้ว โอ้ ทั้งดอกทั้งใบงาม มาเก็บค่ะทุกคน ซอยกันเก็บ เพื่อนๆคนใดอยากได้ก็มาเก็บเอาเด้อบาดนี้ ใครอยากได้เอาไปทำกุยช่าย นี่ค่ะ แล้ว นี่ค่ะ ก็ได้แล้วเท่านี้แหละพี่น้องค่ะ บ่ เอาเยอะปีนี้ค่ะ เพราะว่าเอาไปเดี๋ยว ไม่มีเวลาทำกินแล้วก็ มันจะเสียค่ะทุกคน อุ๊ย เสียง <coughs> นั่นล่ะ จะเอาก่อนนี่มันงาม <laughs> มันงาม อวบมาก นี่ค่ะ แล้วก็จะเอานี่ ตรงนี้ เพราะมันงาม <coughs> ดึงเอาโลด ไม่ต้องตัดดอก อึ๊บ อย่างนี้เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ งามมาก เอาไปปลูกก็ได้ ปลูกก็ติดค่ะ พอมันติดแล้วก็ มันก็กระจายเร็ว เหมือนที่บ้านวราพร กำลังงามเลย ที่ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง ที่มาเก็บนี่คือ มาเอาบรรยากาศป่า <laughs> ไปค่ะ มามามาพี่น้องขา เก็บตรงเนี้ยมีแต่งามๆทั้งนั้นเลยนี่เขียวขจีเต็มเลยนี่ ตรงเนี้ย บริเวณเนี้ย งามมากเลยนี่ เก็บค่ะเก็บ โอ้ย มีแต่ต้นใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลยตรงนี้ สะอ่อนมาก ทั้งดอกทั้งอะไรออกหมดแล้วค่ะทุกคน มันออกดอกหมดแล้วค่ะ เก็บแล้ว ได้เท่านี้ก็พอแล้วค่ะทุกคนนะ ไปค่ะ ทุกคนขาวราพรก็ได้แล้วกระเทียม ทีนี้ก็จะเดินลัดเลาะกลับแล้วค่ะ ไปค่ะ เพราะว่ายังเหลือเต็มอยู่เลยนี่นะเขียว เขียวปีอยู่ตรงนั้นค่ะ เต็มเลยค่ะ บ่เอาก็เอาไว้นี่ เพราะว่าเราไปเดี๋ยวก็กินไม่หมด ก็เอาไปเฉพาะไปพอกินค่ะ ไปค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เนาะค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนไปค่ะ มันหลายโพด ไปตรงไหนก็มีเยอะเต็มไปหมดนั่นแหละ แล้วพอเอามีดไป อ่ะ ไปค่ะ